คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า เวลาคุณโกรธ จริงๆแล้ว ใครเป็นคนโกรธ เป็นคุณ หรือเป็นอารมณ์ที่มาครอบงำคุณ ถ้าเป็นคุณ แล้วทำไมบางครั้ง โกรธแรงมาก แต่บางครั้งก็หายโกรธเร็ว ถ้าคุณเฝ้าดูความโกรธเฉยๆ มันจะอยู่กับคุณตลอดไปไหม หรือมันค่อยๆจางลงเอง หากเปรียบความโกรธแล้ว ก็เหมือนเมฆก้อนใหญ่ที่กำลังตั้งเค้าที่จะก่อพายุขึ้นในใจเรา เหมือนแม่น้ำที่เชี่ยวกราดที่ยากจะเอาอะไรมาขวาง แต่ให้เราเฝ้าดูมัน การเฝ้าดูความโกรธ เฝ้าดูยังไงเหรอ แทนที่จะอินกับมัน ให้ถอยออกมามองมัน ไม่ต้องไปกดมัน แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้โกรธตรงไหน ใจเต้นแรงขึ้นไหม หน้าเริ่มร้อนหรือเปล่า กำหมัดแน่นไหม ถ้าฉันไม่เติมเชื้อไฟ ไม่คิดแค้น ไม่ตอบโต้ มันจะค่อยๆดับลงไปไหม ในขณะที่กำลังไตร่ตรอง เฝ้าดูความโกรธ ให้ฝึก นิ่ง คิด พิจารณาไตร่ตรอง สัก3 วินาที เราจะเห็นว่า ความโกรธก็เป็นแค่สิ่งที่มาแล้วก็ไป เราจะไม่ถูกมันครอบงำง่ายๆ เราจะเลือกได้ว่า จะโกรธต่อ หรือจะพอแค่นี้ เคยสงสัยและถามตัวเองบ้างไหม ว่าเหตุใด เราถึงรู้สึกโกรธ เมื่อถูกว่า ถูกด่า ถูกกระทำอะไรที่ทำให้รู้สึก เจ็บ ทนไม่ได้ รับไม่ได้ และรู้สึกว่า ความโกรธกำลังประทุจนถึงขีดสุด หรือมันกำลังค่อยๆคืบคลานมา แล้วมันจะระเบิดตรงไหน ความโกรธเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ ความโกรธเกิดขึ้นเพราะอัตตา หรือตัวตนของเราถูกกระทบต่างหากล่ะ เรารู้สึกว่าตัวเองถูกดูถูก ถูกละเมิดศักดิ์ศรี หรือถูกทำร้ายทางคำพูด ซึ่งในความเป็นจริง คำพูดเป็นเพียงเสียงที่เปล่งออกมา แต่เราตีความมันให้มีความหมายเชิงลบ ลองคิดดูว่าถ้ามีเด็กเล็กอายุ3 ขวบ มาด่าเราแรงๆ เราคงไม่โกรธ เพราะเรารู้ว่าเด็กไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักมาด่า เรากลับโกรธ เพราะเราให้ค่ากับคำพูดนั้นใช่หรือไม่ จริงๆแล้ว ความโกรธเกิดจากการให้ค่ากับคำพูดของผู้อื่นมากเกินไปต่างหากล่ะ แล้วเราจะลดความโกรธได้อย่างไร การลดความโกรธ ต้องอาศัยการรู้ทันอารมณ์และฝึกใจให้สงบขึ้น มีหลายวิธีที่ใช้ได้ เช่น หยุดและเฝ้าดูความโกรธ แทนที่จะตอบโต้ทันที ลองหยุดสัก3 วินาที แล้วสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ว่ามันร้อนขึ้นที่หน้าอก ใจมันเต้นแรง หรือรู้สึกอยากโต้กลับไหม การเฝ้าดูความโกรธช่วยให้เรามีสติ และไม่หลงไปกับมัน ลองคิดแบบผู้รู้ แยกแยะเหตุปัจจัย ลองพิจารณาว่า คนที่ด่าเราเขามีปัญหาอะไรอยู่หรือไม่ บางทีเขาอาจจะเครียด หงุดหงิด หรือมีปมภายในใจมาก่อน แล้วมาระบายใส่เรา หรือเปลี่ยนมุมมอง ธรรมะข้อขันติความอดทนจะเอามาใช้ได้ก็ตอนนี้ล่ะ ถ้าเราอดทนได้ เราก็ไม่เป็นทาสของอารมณ์ คนที่อดทนต่อคำพูดแรงๆได้ คือคนที่แข็งแกร่งทางจิตใจอย่างถึงที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกวันนี้ แล้วเราจะฝึกวันไหนล่ะ ใช้หลักเมตตา หากมองว่าคนที่ด่าเราน่าสงสาร เช่นเขาอาจถูกกดดันจากงาน ครอบครัว หรือมีความทุกข์มากกว่าที่เราเห็น ความโกรธของเราจะเริ่มลดลง หายใจลึกๆและปล่อยวาง ฝึกธรรมะข้ออุเบกขา ถึงเวลาแล้วที่ต้องฝึกข้อนี้ เพราะถ้าเรารู้ว่าคำพูดของเขาไม่มีค่าพอให้เราทุกข์ใจ เราก็แค่ปล่อยมันผ่านไป แล้วเราจะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นขณะโกรธได้อย่างไรล่ะ สิ่งแรกที่เราต้องบอกตัวเอง ต้องเตือนตัวเองว่า ความโกรธทำร้ายเราเอง คนที่ด่าเราอาจลืมไปในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเรายังโกรธอยู่ มันจะเผาผลาญใจเราเอง ลองฝึกให้อภัย ใช้เมตตาภาวนา ลองนึกถึงหน้าคนที่ทำให้เราโกรธ แล้วอธิษฐานให้เขามีความสุข เราจะรู้สึกเบาลงอย่างมาก ฝึกให้จิตอยู่เหนืออารมณ์ โดยใช้สมาธิ คนที่มีสมาธิดีจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า ถ้าฝึกสมาธิทุกวัน ความโกรธจะลดลงโดยอัตโนมัติ คนจะดีจะต้องใช้กี่วิธีในการยกระดับจิตใจตัวเอง การยกระดับจิตใจไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนวิธี แต่เป็นความต่อเนื่องและความตั้งใจ การฝึกฝนมีหลายแนวทาง เช่น ใช้ขันติ ความอดทน อดทนต่อคำพูดที่บาดใจ ใช้เมตตา แทนที่จะโกรธ ให้เข้าใจคนที่ทำร้ายเรา ใช้สมาธิและสติ ฝึกให้จิตสงบ และรู้เท่าทันอารมณ์ ใช้ปัญญา เห็นความโกรธเป็นสิ่งชั่วคราว และไม่หลงไปกับมัน วิธีไหนก็ใช้ได้ แต่ต้องฝึกบ่อยๆ จนเป็นนิสัย แล้วความโกรธจะค่อยๆลดลงโดยที่เราไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำ ดังนั้นเมื่อถูกด่าต่อหน้า อย่ารีบตอบโต้ ให้หยุดคิด แล้วก็ไตร่ตรอง ก่อนที่จะเอ่ยคำไหนไป ให้คิดซะว่าหยุด แล้วก็คิดแล้วก็ไตร่ตรอง ความโกรธมาจากการให้ค่ากับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป เพราะฉะนั้นจงปล่อยผ่าน อย่าให้ค่ากับคำพูดของคนอื่นมาบังคับหรือมาสั่งให้เราต้องตอบโต้โดยคำรุนแรงหรือสิ่งที่โหดร้าย ลดความโกรธด้วยขันติ เมตตา อุเบกขา และสติ ยกระดับจิตใจด้วยการฝึกให้อภัย สมาธิ และปัญญา สุดท้ายแล้วใจที่สงบมีค่ามากกว่าชัยชนะในการเถียง การหยุดและเฝ้าดูความโกรธแบบรู้ทันคืออะไร การรู้ทันความโกรธคือการสังเกตว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ปล่อยให้มันพาเราไปตอบโต้แบบอัตโนมัติ เรามาดูว่าการเฝ้าดูความโกรธแบบรู้ทัน เราจะตอบสนองหรือเราจะโต้ตอบ ให้มาดูในกรณีศึกษา ดังจะอธิบายให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนดังนี้ หากมีคนด่าเราแรงๆ ปกติแล้วเราจะโกรธและตอบกลับทันที แต่แทนที่จะตอบโต้ให้หยุดสัก3 วินาทีแล้วสังเกต ใจเราเต้นแรงขึ้นไหม มือกำแน่นหรือเปล่า รู้สึกไฟลุกภายในใจไหม เมื่อเฝ้าดูแบบนี้เราจะรู้ว่า อ๋อ นี่คือความโกรธกำลังเกิดขึ้นแล้ว พอรู้ทันแล้ว ความโกรธจะเบาลงเอง เพราะเราไม่ได้เติมเชื้อไฟให้มัน ทำไมต้องรู้ทันความโกรธ ถ้าเราไม่รู้ทัน เราจะเผลอเป็นเหยื่อของอารมณ์ ตอบโต้กลับโดยไม่คิด พอรู้ทันเราจะเลือกได้ว่า จะโกรธต่อหรือจะพอแค่นี้ เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าฝนตกแล้วเรารู้ทัน เราก็หาที่หลบฝน ดังนั้นเราก็ไม่เปียก ถ้าความโกรธมาแล้วเรารู้ทัน เราก็ไม่ตอบโต้ เราก็ไม่ทุกข์ เมื่อเราฝึกขันติ ในขณะที่โกรธแล้วเราได้อะไร ขันติแปลว่าความอดทน หรือความมีใจเย็นต่อสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ขันติช่วยอะไรเราได้บ้าง เมื่อเราไม่เป็นทาสของอารมณ์ คนที่อดทนได้ไม่ต้องเสียพลังไปกับการทะเลาะกับใคร ป้องกันการกระทำที่ผิดพลาด คนโกรธแล้วพูดแรงๆอาจเสียใจทีหลัง ทำให้เป็นที่รัก เพราะคนใจเย็นมักได้รับความเคารพจากผู้อื่น เป็นการช่วยฝึกจิตให้แข็งแกร่ง คนที่มีขันติจะรับมือกับปัญหาในชีวิตได้ดีขึ้น ขันติแล้วได้อะไร ขันติช่วยให้รักษาศีลได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะศีลข้อ4 งดเว้นจากการพูดโกหก ด่าว่าพูดคำหยาบคาย ถ้าเรามีขันติ แม้จะถูกด่าก็จะไม่พูดคำแรงกลับไป เป็นการรักษาศีลข้อ4ได้ ถ้าเราควบคุมความโกรธได้ ก็ไม่ต้องใช้วาจาให้ร้ายใคร ดังนั้นการรู้ทันความโกรธ เฝ้าดูมันโดยไม่ปล่อยให้มันพาเราไปตอบโต้ ขันติช่วยให้จิตสงบ ไม่ต้องตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ต้องเผลอทำผิดศีล ขันติไม่ผิดศีล แต่ช่วยให้เรารักษาศีลได้ง่ายขึ้น ขันติช่วยให้เรารักษาศีลได้ง่ายขึ้น ขันติคือเกราะป้องกันจิตใจเราเอง แล้วคุณเคยรู้บ้างไหม ว่าความโกรธทำร้ายเราอย่างไรบ้าง ความโกรธเป็นอารมณ์ที่ส่งผลเสียทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทางร่างกาย หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อตึงเครียดทำให้ปวดหัวหรือปวดตัว ฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลเพิ่มขึ้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาว ทางจิตใจทำให้เราขาดสติ ตัดสินใจผิดพลาด ทำให้เราพูดหรือทำสิ่งที่อาจต้องเสียใจภายหลัง ทำลายความสัมพันธ์ คนที่ขี้โมโหจะมีปัญหากับคนรอบข้าง ทำให้ใจร้อนไม่นิ่ง ทำให้เราเป็นทุกข์เอง เปรียบเทียบง่ายๆ ความโกรธก็เหมือนไฟไหม้บ้าน ถ้าเราปล่อยให้มันลุกลาม มันจะเผาผลาญตัวเราเองก่อนใคร แล้วเราจะแยกแยะความโกรธออกจากใจได้อย่างไร ความโกรธเป็นแค่อารมณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตัวตนของเรา วิธีแยกแยะความโกรธออกจากใจ เราให้เฝ้าดูมัน เวลาโกรธให้บอกตัวเองว่าตอนนี้โกรธนะ แค่รู้ทันมัน มันจะลดลงโดยอัตโนมัติ คิดว่าเป็นสิ่งที่มาแล้วก็ไป เหมือนเมฆดำที่ลอยมาแล้วก็หายไป เราไม่ต้องเก็บมันไว้ อย่าอินกับมันมากนัก ถ้าเราคิดว่าฉันโกรธ มันเหมือนเราเป็นเจ้าของอารมณ์นี้ แต่ถ้าเราคิดว่าตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้น เราจะไม่ยึดติดกับมัน เปรียบเทียบง่ายๆก็คือ ความโกรธก็เหมือนขยะที่ลอยมากับน้ำ ถ้าเราไม่เก็บมันไว้ เดี๋ยวมันก็ไหลผ่านไปเอง ถามว่าสิ่งที่บอกให้ทำหรือสิ่งที่บอกให้คิด นั้นยากไหม มนุษย์เกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเอง เกิดมาเพื่อการตื่นรู้ เกิดมาเพื่อฝึกตน ดังนั้นถ้าเราฝึกบ่อยครั้งจนเกิดความเคยชิน เราจะรู้สึกว่านี่แหละเราเป็นมนุษย์แล้ว เพราะเราได้ฝึกแล้ว และถ้าเราฝึกจนถึงความเป็นนิสัย เป็นสันดาน จะรู้ว่าการละความโกรธ การแยกแยะความโกรธออกจากใจ มันไม่ได้ยากในการที่จะฝึกเลยสำหรับความเป็นมนุษย์ แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกละความโกรธต้องเริ่มอย่างไรบ้าง 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. รู้ทันความโกรธ นั่นคือการมีสติ พอเริ่มโกรธให้หยุดคิดสัก3 วินาที แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่ใช่ไหม แค่รู้ทันความโกรธก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว 2. อย่าตอบโต้ทันที ฝึกขันติความอดทน ถ้าโกรธให้หยุดก่อน หายใจลึกๆ 3-5 ครั้ง ถ้ายังโกรธมากให้เดินหนีไปก่อน อย่าเพิ่งพูดหรือทำอะไร 3. เปลี่ยนมุมมองโดยใช้ปัญญาคุม คิดว่าเราจะปล่อยให้คำพูดของเขาทำให้เราทุกข์จริงๆหรือ คิดว่าเขาคงมีปัญหาของเขาเอง เราจะไม่รับมาเป็นปัญหาของเราโดยเด็ดขาด ถ้าโกรธใครลองคิดถึงข้อดีของเขาดู จะช่วยให้เราใจอ่อนลงได้ เปรียบเทียบง่ายๆ ความโกรธก็เหมือนฟืน ถ้าไม่เติมเชื้อไฟมันก็จะมอดไปเอง และอุเบกขาช่วยยกระดับจิตใจเราได้อย่างไร อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงรักหรือชังมากเกินไป อุเบกขาช่วยให้เราสูงขึ้น ทำให้สงบไม่ไหวตามอารมณ์ เราจะไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ช่วยให้มองเห็นสัจธรรมของชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ช่วยลดอัตตาความเป็นตัวตนของเรา ทำให้เรายอมรับสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วเราจะฝึกอุเบกขาอย่างไรให้ง่ายในชีวิตประจำวันในแต่ละวันของเรา 1. ฝึกปล่อยวาง ถ้ามีคนพูดไม่ดีใส่เราให้คิดว่ามันเป็นแค่คำพูด เดี๋ยวก็หายไป 2. ฝึกมองโลกตามความเป็นจริง ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง เราควบคุมเขาไม่ได้ แต่ควบคุมใจเราได้ 3. ฝึกสมาธิ นั่งนิ่งๆ สัก 5 นาทีต่อวัน แล้วสังเกตว่าความคิดเราไหลไปไหน ฝึกแบบนี้จะช่วยให้ใจเราสงบขึ้น เปรียบเทียบง่ายๆ อุเบกขาก็เหมือนกระจกใส ต่อให้ใครมาสาดโคลนใส่ พอเวลาผ่านไป โคลนก็จะแห้งและร่วงไปเอง สรุปแนวทางฝึกใจให้สงบจากความโกรธ เราต้องรู้ทันอารมณ์ พอรู้ว่าโกรธก็ให้เฝ้าดูมัน อย่าไปอินกับมัน หยุดตอบโต้ ให้หายใจลึกๆ หรือเดินออกจากสถานการณ์นั้น ฝึกเปลี่ยนมุมมอง คิดว่าอีกฝ่ายอาจมีปัญหาของเขา ฝึกอุเบกขา วางใจเป็นกลาง มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ฝึกสมาธิ ช่วยให้ใจนิ่ง ไม่หวั่นไหวง่าย นี่คือการฝึกที่เราต้องเริ่มต้น เพราะในอนาคต ในชีวิตประจำวันในทุกวัน เราจะเจอกับสิ่งเหล่านี้ ความโกรธ ความเกลียด ความโลภเข้ามาปะทะในแต่ละวัน แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องฝึกในวันนี้ คือฝึกละความโกรธ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องที่ฝึกง่ายๆ แต่มนุษย์เราสามารถฝึกได้ การให้อภัยคนอื่นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาคุณโกรธจริงๆแล้ว ใครเป็นคนโกรธ เป็นคุณหรือเป็นอารมณ์ที่มาครอบงำคุณ ถ้าเป็นคุณแล้วทำไมบางครั้งโกรธแรงมาก แต่บางครั้งก็หายโกรธเร็ว ถ้าคุณเฝ้าดูความโกรธเฉยๆ มันจะอยู่กับคุณตลอดไปไหม หรือมันจะค่อยๆจางลงเอง นี่แหละคือการเฝ้าดูความโกรธ เฝ้าดูยังไง แทนที่จะอินกับมัน ให้ถอยออกมามองมัน ไม่ต้องไปกดมัน แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้โกรธตรงไหน ใจเต้นแรงขึ้นไหม หน้าเริ่มร้อนหรือเปล่า กำหมัดแน่นไหม ถ้าเราไม่เติมเชื้อไฟ ไม่คิดแค้น ไม่ตอบโต้ มันจะค่อยๆดับไปเอง เมื่อเราเฝ้าดูความโกรธแล้วเราได้อะไร เราจะเห็นว่าความโกรธก็เป็นแค่สิ่งที่มาแล้วก็ไป เราจะไม่ถูกมันครอบงำง่ายๆ เราจะเลือกได้ว่าจะโกรธต่อ หรือจะปล่อยผ่าน แต่ถ้าดูแล้วมันก็โกรธไปแล้วจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าเผลอไปโกรธแล้วลองใช้3วิธีนี้ 1. เปลี่ยนโฟกัสทันที หยุดคิดเรื่องที่โกรธแล้วหันไปทำอย่างอื่น เช่น เดินเล่น ฟังเพลง หรือดื่มน้ำ ทานอาหารที่ชอบ ลองมองไปรอบตัว ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันช่วยให้ใจกลับมาสู่ปัจจุบันได้ 2. หายใจลึกๆ นับ1ถึง10 หายใจเข้าช้าๆ คิดว่าพลังบวกเข้ามา หายใจออกช้าๆ คิดว่าความโกรธออกไป ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ใจจะเย็นลงโดยอัตโนมัติ 3. ถามตัวเองว่า ฉันจะให้ความโกรธทำร้ายฉันจริงๆหรอ ถ้าเรายังโกรธ แสดงว่าเรากำลังให้คนอื่นควบคุมใจเรา ถ้าเราเลือกที่จะไม่โกรธ เราคือเจ้าของตัวเอง ธรรมะง่ายๆในชีวิตประจำวันที่ช่วยละความโกรธอย่างเห็นผล 1. การฝึกขันติ ความอดทนเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันให้ผ่านมันได้ ด้วยรู้สึกว่าเราฝึกได้นี่นา ถ้ารถติดแทนที่จะหงุดหงิด ลองใช้เวลานั้นฟังเพลงที่ชอบ ถ้ามีคนพูดจาไม่ดีใส่ ลองคิดว่าเขาอาจมีปัญหาของเขาเอง ถ้าต้องรอคิวนาน ลองใช้เวลานั้นฝึกหายใจลึกๆ 2. ฝึกเมตตาต่อคนที่ทำให้เราโกรธ เวลามีคนทำให้เราหงุดหงิด ลองคิดว่าเขาอาจจะเครียดหรือมีปัญหาส่วนตัวของเขาเอง ถ้าคนขับรถปาดหน้า ลองคิดว่าเขาคงรีบไปโรงพยาบาลมั้ง 3. ฝึกอุเบกขา วางใจเป็นกลางกับทุกสิ่ง มีคนชมก็ไม่เหลิง มีคนด่าก็ไม่ทุกข์ ทุกอย่างมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราถาวร 4. ฝึกยิ้มและปล่อยวาง ลองยิ้มให้ตัวเองทุกเช้า แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ ฉันจะไม่โกรธอะไรง่ายๆหรอก ถ้าเผลอโกรธ ก็ให้ยิ้มเบาๆแล้วคิดว่า ช่างมันเถอะ 5. ฝึกสมาธิวันละ 5 นาที แค่หลับตา หายใจเข้าออก แล้วสังเกตความคิดของตัวเอง จะทำให้เรารู้ทันอารมณ์ตัวเองเร็วขึ้น และเมื่อฝึก 5 นาทีแล้ว รู้สึกใจสบาย แล้วลองฝึกเพิ่มขึ้นเป็น 10 นาที ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วแต่ความพอใจของอารมณ์และร่างกายที่จะอำนวยในเวลานั้น สรุปทั้งหมดทั้งมวลพอที่จะให้เราเข้าใจว่า เฝ้าดูความโกรธไม่ใช่การกดมัน แต่คือการรู้ทันมัน ถ้าเผลอโกรธให้เปลี่ยนโฟกัส หายใจลึกๆ และถามตัวเองว่า คุ้มไหมที่ต้องทุกข์ ฝึกละความโกรธได้ทุกวันด้วยขันติ เมตตา อุเบกขา และสติ สุดท้าย ไม่มีใครทำให้เราโกรธได้ ถ้าเราไม่อนุญาต เกษียณพาสุข สวัสดี